สวัสดีครับที่ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมา Review กับ Smart Watch รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ กับตัวนี้ครับ นี่คือ Amazfit Active 2 Square คือรุ่น 2 ของตัวเหลี่ยมแบบนี้กับฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ เต็มมากๆ มีโหมดออกกำลังกายเยอะพอสมควร ราคา 4,990 บาทนะครับ พร้อมแล้วเรามาดูว่า Smart Watch ตัวนี้จะมีความแตกต่างจาก Smart Watch รุ่นอื่นๆ อย่างไรครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ Amazfit Active 2 นะครับ ก็จะเป็น Smart Watch ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับนี่ครับ สามารถที่จะใช้งานกับ 2 แอปพลิเคชันนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมุติว่าใช้งานแล้ว ก็ต้องไปโหลดจากตัวของ Play Store ด้วยนะครับ ชื่อว่า ZEPP นะครับอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการแกะนั้นนะง่ายมากนะครับ คือเราก็ต้องหาตัวเทปก่อน เทปอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้มือดึงได้เลยนะครับ ดึงจากตรงนี้ ดึงออกเลยนะครับปื๊ดนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับพอดึงออกเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนั้น เราก็สามารถที่ยก นี่ยกมาได้เลยนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีนี่ครับ ปึ๊บ ยกขึ้นมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น premium version นะครับ ก็คือจะเป็นสายหนังนั่นเองครับอ่ะตอนนี้เราแกะมาเรียบร้อย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับ หน้าตาที่ดูดีมาก แล้วก็สามารถที่จะลูบหน้าจอออกไปได้เลยนะครับ แบบนี้ นอกจากนี้นะครับ ข้างในในกล่องนะครับ นอกจากตัว Smart Watch นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของ Design นะครับ ตอนนี้มาดูข้างในกล่องก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง 1นะครับ จะมีคู่มือแล้วก็ที่ชาร์จนะครับ เรามาดูคู่มือก่อน คู่มือก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือ Active 2 Square ครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม คู่มือก็จะมีสิ่งต่างๆบอกหมดเลยนะครับ มีรูปร่างหน้าตาด้วย 2 นะครับ คือ สายและที่ชาร์จนะครับ คือ Premium Edition นั้นนะจะมีข้อดีคือมันจะมีสายให้คุณเปลี่ยนนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนนั้นนะไม่ยากหรอก นี่คือสายของมันครับ เป็นสายสีส้มที่เป็นสายสปอร์ตนั่นเองครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น นี่ครับเป็นที่ชาร์จนะครับ Amazfit แบบนี้นะฮะเป็น Type C ครับ หลายคนบอกว่าเอ้าแล้วสายชาร์จนะสมมุติว่าไม่อยากเอา ตัวของ Type C เสียบ เนี่ยครับเนี่ยผมเขย่าแล้วกล่องหมดแล้ว <laughs> มีเท่านี้ มีเท่านี้จริงๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้Type C ของเราเสียบได้ตามปกตินะครับ และนี่แหละครับคือข้างในกล่องของ Amazfit Active 2 Square นะครับ ก็จะมี แบบง่ายๆ แค่นี้ครับ สำหรับในการ pairing นะครับ ครั้งแรกเราก็ต้องเอาตัวของสมาร์ทโฟนของเรานั้นไปสแกน QR Code นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า ZEPP นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เรากดปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่าย ๆ แล้วนั่นเองครับ กับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมต่อกันนะครับ ภาษาไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวมันจะ sync ตามเครื่องไปนะครับ นี่ก็ปลดล็อกแล้วก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ Smart Watch แบบนี้ Design นะครับก็ต้องบอกไปเลยว่าค่อนข้างดูพรีเมียมมากๆนะครับ โดยหน้าจอนั้นจะมีขนาด 1.75 นิ้วสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ความละเอียดที่ 390คูณ450 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี ความสว่างสูงสุด 2,000 nit นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ปรับความสว่างของหน้าจอเป็นสูงสุดนะครับ จะมีแค่ นี้ครับ คุณเห็นไปแล้วว่ามันคือโหมดแบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะลากให้สุดแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอลากสุดแบบนี้ คือหน้าจอนั้นนะค่อนข้างลื่นนะครับ เป็นแบบ 60 เฮิร์ตซ์ทำให้สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างสบายเลยทีเดียวครับ แถมยังมีกระจกแบบ sapphire นะครับ มาให้แบบนี้ด้วยทำให้มีความแข็งแกร่งมากๆ รอบตัวเครื่องนะครับ ก็วัสดุเป็นแบบ stainless steel นะครับ มีความรู้สึกพรีเมียมเลยนะฮะ ในส่วนฝั่งซ้ายนี่จะมีลำโพงมาให้จุดหนึ่งนะครับ ด้านขวานะครับจะมีตัวของไมโครโฟนครับ อันนี้ช่องให้น้ำเข้านะครับ แล้วก็สามารถ drain ออกได้ แล้วก็ยังมีปุ่มนะครับ2ปุ่มนี้มาให้ก็คือปุ่มควบคุมนั่นเอง ทางด้านของสายนะครับ ตอนนี้เราใส่เป็นสายหนังอยู่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะขึ้นรูปมาตั้งแต่อยู่ในกล่องแล้ว เพื่อเป็นการ packaging ที่ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาที่เราแกะเนี่ยก็สามารถแกะได้แบบนี้นะฮะ ข้างในจะมีเซ็นเซอร์วัดชีพจรนะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์แบบใหม่นั่นเองครับ พร้อมกับขั้วชาร์จนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นสีเหมือนสีขาวเลยครับ ส่วนการเปลี่ยนสายนะครับ ก็ใช้วิธีการเอาเดือยตรงมุมบนเนี้ยกับด้านล่างเนี้ยออกนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับนาฬิกาทั่วไปครับ เราสามารถที่จะค่อยๆกด แล้วก็เปลี่ยนได้อย่างง่ายดายมากๆเลยทีเดียวครับเนี่ย ก็กดปุ๊บมันก็สามารถที่จะเอาสายอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสาย sportwear นะครับ มาใส่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเรือการนะครับก็คือ ZEPP OS 5 นะครับ ซึ่งเป็นระบบบริการของ Smart Watch ในแบรนด์นี้ จุดเด่นก็คือสามารถที่จะใช้งานนะครับ ดูข้อมูลต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ปัดตรงนี้ก็เป็นระบบ Quick Setting นะครับ แล้วก็ปัดด้านล่างนี้จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ว่าเอ้ยเราทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังสามารถปัดด้านข้างนี้ไปดูนะครับ ว่าเอ้ยเป็นยังไงโอ้โหมีค่าอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องฟังก์ชันต่างๆนะครับ มี AI มาให้ด้วย แล้วก็รวมถึงการสั่งงานอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะสั่งงานได้นะครับ กดเข้าไปตรงด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูครับ เราสามารถที่จะดูได้ค่าต่างๆนะครับ มี map ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะโหลดข้อมูลของ map เข้ามาได้ มีค่า PAI มีวัดความเครียดวัดการนอน มีระบบ Membership นะครับ แล้วก็รวมถึงความสูงความชัน barometer track ของเรื่องประจำเดือนผู้หญิงนะครับ มีตรวจอุณหภูมิที่ผิวหนังนะครับ แล้วก็จับเวลาตามทางมือถือได้อัดเสียงได้ด้วยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้ฟังก์ชันครบเลยทีเดียวในตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอบเข้าไปดูของ Workout นิดนึงนะครับ คือ Workout เนี่ยก็จะมี Outdoor ด้วยนะครับ Outdoor เนี่ยข่าวดีคือตัวนี้มี GPS นะครับ ก็เลยทำให้สามารถที่จะวัดค่าอะไรต่างๆได้ มีเรื่องของวัดต่างๆนะครับ ให้ log race อะไรพวกนี้คือเทรนออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ย ตัวนี้มีให้ครบเลยมากกว่า 100 รูปแบบครับ สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ตามปกติครับ แต่ถ้าเป็นข้างในเนี่ย สมมติอ่ะเราเข้าแบบ Hyrox นะครับ เป็น e-video เนี่ย เรากดเข้าไปก่อน เรารู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรากดปื๊ดค้างไว้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นท่านะครับตรงนี้จะเป็นท่าต่างๆที่บอกว่า เอ้ย จะเอาอะไรท่าอะไรต่างๆเนี่ย สามารถที่จะบอกได้ระยะเวลาอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สมมติเราจะกดหยุดก็คือกด pause ไว้นะครับ แล้วก็กด finish ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในแอปพลิเคชันกันว่าเป็นอย่างไร แอปพลิเคชันนะครับ ก็มีชื่อว่า ZEPP นะครับ ก็สามารถที่จะดูค่าในเรื่องของเกี่ยวกับ physical ของชีวิตประจำวันตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เลยจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ โดยแบบรวมก็ได้ วัดการนอนก็ได้ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ สามารถที่จะดูได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการเข้าโหมด Workout นะครับ ดูว่าการ Workout ของเราเป็นอย่างไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Oura Oura เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นผู้ช่วยในการดูแลสุขภาพและความเครียดและอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับนางได้หมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่สำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับ ในการไม่แพงครับ 4,000 กว่าบาทครับ แต่ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างที่จะครบเลย แล้วก็มีโหมดตัวของ Experience ที่เราสามารถที่จะใช้ฟรี 14 วันได้ ทีนี้เรามาดูในหน้านี้ก็คือ device นะครับ ซึ่งปกติเราจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ในตัวนี้นะครับเราจะมีการดูว่ามีการชาร์จไฟเต็มหรือยังนะครับ วันนี้บอกว่าเต็มวันนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งตัวของหน้าปัดได้นะครับ โหลดแอปเพิ่มได้นะครับ แอปก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่แอปบางแอปจะเสียตังค์นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะว่าจะโหลดไหม Health Monitor นะครับ สามารถที่ดูได้ เช่นตั้งค่าเรื่องของ Heart Rate นะครับ แล้วก็มีการขยับอะไรต่างๆ วัดการนอนอัตโนมัติอะไรเงี้ย สามารถทำได้หมดครับ วัดความเครียดอัตโนมัติ วัดระดับ SpO2 อัตโนมัตินะครับ สามารถที่จะเตือนได้ทั้งหมด นะครับ แล้วก็สามารถเตือนเรื่อง reminder แล้วก็การแจ้งเตือน การตั้งค่าของเครื่องนะครับ มาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Auto Brightness นะครับ สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ หน้าจอเอาให้นานแค่ไหนก็สามารถกำหนดได้ระหว่าง 5 8 15 20 นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า Always on Display เนี่ยสามารถตั้งค่าให้มันเปิดได้นะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาที่เราให้ เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะ ดูข้อมูลได้ Wrist to Wake นะครับ ก็คือใส่ปุ๊บหันปุ๊บเจอนาฬิกาเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของการออกกำลังกายต่างๆได้นะครับ Offline Control Voice นะครับ ก็คือสามารถที่จะไม่เชื่อมต่อและสามารถควบคุมได้นะครับ เรื่องเสียง มี Sleep Mode ด้วยนะครับ เป็นแบบ Smart ก็มีนะครับ กับกดที่บนหน้าจอก็ได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเกิดจากการกดปุ่มค้างไว้ว่าจะให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ Press Lower นะครับ ก็คือโหมดปุ่มด้านล่างเนี้ย ปุ่มด้านล่างนี้ให้กดทำอะไรก็ได้เช่นกัน ตอนนี้คือตั้งให้เป็น Workout และที่จริงเป็นฟังก์ชันอื่นได้ อื่นๆอีกมากมายนะครับ Widget แล้วก็ Control Center รวมถึงการตั้งค่าภาษา หลายคนก็บอกว่า เอ้ย พี่มีภาษาไทยไหม มี คือเราสามารถตั้งให้แยกกับตัวของ สมาร์ทโฟนไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยก็คือเมนูจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แบบนี้ นี่อันนี้มีเกี่ยวกับมีแจ้งเตือนเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของข้อมูลว่า เอ้ยพอตั้งเป็นภาษาไทยแล้วอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามองยากครับ ดังนั้นเราก็จะ เปลี่ยนเมนูกลับนะครับ จากภาษาไทยเป็นภาษาตามเครื่องครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ที่เหลือก็คือมีการมอนิเตอร์อัปเดตนะครับ แล้วดูว่าซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องมีการอัปเดตหรือยังอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็รวมถึง list โปรแกรมต่างๆ ของตัวเครื่องจัดวางเนี่ยสามารถจัดวางได้อย่างเหมาะสมนะครับ shortcut ต่างๆ แล้วก็มี feature list นะครับ ว่าเอ้ย มีเครื่องนี้มันทำอะไรได้บ้างในแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นการตั้งค่าทั่วไปของตัวเครื่องนะครับ แบบนี้ ก็มีเซ็กซอฟต์แวร์ มีระบบ AGPS แล้วก็ มีในเรื่องของ การค้นพบนะครับ ว่าเอ้ยมันจะเปลี่ยนมือถืออะจะ sync ใหม่อะจะทำไงอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้ครับ Deactivate ไม่ใช้งาน Unpair คืออันนี้คือแบบเช่นปล่อยออกไปให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยก็ต้อง unpair นะครับ ก็ต้องกดจากตรงนี้นั่นเองครับ ฟังก์ชันต่างๆมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของการออกกำลังกายกันดีกว่า
สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์ในการบอกออกกำลังกายนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ workout ปกตินะครับ จะเป็นบอกแค่แคลอรี่แล้วก็การขยับนะครับ แล้วก็รวมถึงการเผาผลาญควบคุมเพลงได้ แล้วก็ดู heart rate ได้ด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเดินวิ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของระยะทาง การเผาผลาญและรวมไปถึงตัวของ heart rate นะครับ ถ้าเป็นข้างนอกที่มี GPS จะมีการบอกแผนที่ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการรายงานผลนั้นก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดและแม่นยำอยู่พอสมควรเลย
สำหรับแบตเตอรี่นะครับของ Amazfit Active 2 Square นะครับก็จะมี ขนาด 260 มิลลิแอมป์ครับ สามารถใช้งานในโหมดปกติได้สูงสุด 10 วัน และก็สามารถที่จะใช้งานได้นานแบบ 19 วัน โดยใช้โหมดประหยัดพลังงานครับ แน่นอนว่าระบบชาร์จยังคงเป็นแบบนี้ตึ้งนะครับ ก็สามารถวางได้ และก็สามารถชาร์จไฟให้เต็มภายในเวลาชั่วโมง ถือว่าค่อนข้างเร็วมากครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในตัวของ Smart Watch ตัวนี้ครับ ก็คือ Amazfit Active 2 Square เหลี่ยมจัดและน่าใช้มากขึ้น ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเรื่องของจุดเด่นก็คือสามารถที่จะดูในเรื่องของการออกกำลังกายได้ค่อนข้างเยอะมาก มีระบบ GPS วัสดุดี มีให้เลือกทั้งสายหนังและสายเรซินอยู่ในกล่องเดียวกันนะครับ ก็แน่นอนครับว่ารุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างสวยหรูเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากได้ความพรีเมียมในงบประมาณ 4,990 บาท นี่คืออีกรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจและน่าจับจองเป็นเจ้าของอย่างมากเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับ คุณสามารถที่จะดู Amazfit ได้ที่ online store แล้วก็หน้าร้านทั่วไปที่วางจำหน่ายนะครับ ก็ไปลองเล่นตัวจริงกันได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วมองว่าตัวนี้ก็ถือว่าลงตัวสำหรับคนที่อยากได้ราคาถูก แล้วก็ฟังก์ชันครบนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่ อยากได้ระบบ wireless charge เพราะว่าตัวนี้มันยังไม่ใช่ wireless charge จะเป็นขั้วชาร์จธรรมดาอยู่ แต่มันก็สะดวกในการที่เราวางปุ๊บแล้วก็ชาร์จได้เลย อันนี้ก็ถือว่าดีและแบตเตอรี่อึดมากทีเดียวครับ จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ